นี่เราก็เปิดฤดูกาลนะครับ เปิดฤดูกาลเกี่ยวข้าวครับ กับทักทายกันนะครับ คลิปแรกปีนี้นะครับ เพชรเจริญการช่างครับ โอ้ 2023 ครับ ก็สำหรับปีนี้นะครับ คันแรกเลยเนี่ย ลงเกี่ยวนะครับ ที่เพิ่งได้ถ่ายคลิป ก็ปีที่แล้วใครได้เห็นคันนี้ก็นะครับ ก็ปีที่แล้วก็ถ่ายคันนี้นะ ป้ายแดง ปีนี้นะครับ เอามาอีกคันหนึ่งนะครับ แต่อีกคันหนึ่งจะเป็นโบคู่นะครับ แต่ตัวนี้โบเดี่ยว ข้าวตั้งนะครับ ภาพเสียงเป็นยังไงครับ ชัดเจนหรือเปล่า เอาไปใกล้ๆ เลย ไปแล้วครับ ไปแล้ว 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 โอ้โห สังเกตง่ายๆ ครับ ลายธงชาติ พัดลมหมุนไม่หมุนก็อยู่ที่ธงชาติอย่างเดียว ต้องใส่สองอันนะ เฮ้ย อย่า มีเสียวด้วย มีเสียวด้วยตรงมุม นี่ครับ ภาพเป็นไง มันวานยากาศ นี่ครับ เพชรเจริญการช่างครับ ปีนี้ นี่ก็วัดนะครับ วัดอยู่ใกล้ๆ นี่เราเอารถเก๋งมานี่วัด วัดก็จะจัดงานนะครับ วัดจะจัดงานวันที่ 90 นะครับ 90 ใครที่จะจองล็อกขายก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็อยู่ตามป้ายเลยครับ เบอร์โทรผมนี่แหละ ไหนดูมือคนขับ ขับหน่อยดิ มือเป็นยังไง เนี่ย การขับ ให้ดูทั้งหมดเลย เนี่ย ดู รุ่นนี้ไม่ต้องเดินครับ ดันอย่างเดียว นี่ฝุ่น ฝุ่นว่ะ ฝุ่น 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 ฝุ่น
ฝุ่นเลยเนาะ
ไงเลย เขาเรียกไง รู้จักไงไหม ไอ้ตัง โอ้ย ไอ้ตังนะ ซาลาเปา อู้ เสียงยังอยู่อะ
แต่รถอยู่ตรงนี้คงไม่อยู่นะ
เอ๊ะ ข้าวหนาดีนะ ข้าวเนี้ย ข้าวหนามาก
เร็วๆ กระเป๋ามันหงุดหงิดแล้วเนี่ย
เออ ถ่ายคลิปอยู่ ทำงานอยู่ เขาไม่ได้นั่งเล่นที่ไหน
เปามันหงุดหงิดแล้วเนี่ย จะไปตำข้าวให้มันกิน
จะเต็มอุ้มแล้ว
จริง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 
รถเกี่ยวแถวไหนเขาเกี่ยวไร่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ คอมเมนต์กันมาหน่อยครับ แต่ไม่รู้ว่าที่นี่น่าจะประมาณ 500 ครับ 550 หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ ที่ไหนเกี่ยวเท่าไหร่ ค่าขนเท่าไหร่นะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยเด้อพี่น้อง เอ๊ะ ภาพมันเขยื้อนนี่
มันกระโดดดิ หรือเปล่านะ ก็ดูมันนั่ง อะไรลูก โดด
ปกติเขาบอกว่าจะเกี่ยวพรุ่งนี้นะ นี่เปิดเลย เปิดฉากผ้าม่านกั้งเลย เปิดฉากเลย นี่
โอ้ ฝุ่น
ดินเปียกๆ อย่างเงี้ยแหละเกี่ยวมันดี แต่ไม่จมหรอก ดินแถวบ้าน รถเกี่ยวนี่ยิ่งเกี่ยวยิ่งหนักนะ นี่เหมือนรถหว่านปุ๋ยนะ ยิ่งหว่านยิ่งหว่านยิ่งเบา รถหว่านปุ๋ย โอ้ จะเต็มแล้ว รถเกี่ยวต้องมีสองคนครับ สองคน อย่างน้อยก็สองคนนะ บางคนบางคันก็คนเดียวเนาะ มันก็อย่างว่ามันก็จะยากลำบากนิดนึง ถามว่าได้ไหม มันก็ได้ แต่มันก็ต้องสองคนอยู่ดีนะ ไปบีบแตรใส่มอไซค์เขาอีก ดิบ น้ำมันไปไหน ใกล้จะเสร็จแล้ว ข้าวตั้ง โอ้ ฝุ่นเข้า หมดแล้ว ไป โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปแล้วกัน อั่งเปาเริ่มงื้อๆ แล้ว แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่ครับ ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ